เรามี เงินนอกงบประมาณที่ให้รัฐบาลใช้นโยบายกึ่งการคลังต่อเนื่องยาวนาน เป็นวงเงินยอดคงค้างหนึ่งล้านล้านบาท ท่านอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่า งบที่เคยใช้งบนโยบายแบบนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพิ่งจะมีการตั้งงบประมาณรายจ่ายใช้คืนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาผ่านไปถึง สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้เนี่ยที่จะใช้หมดเนี่ย ผมนึกไม่ออกเลยนะครับว่าจะใช้หมดเมื่อไหร่ เพราะในระหว่างที่ใช้ไปก็มีการตั้งมีการให้ธกสออมสินอะไรพวกนี้ ออกเงินให้รัฐบาลไปก่อนอีก พูดแบบไม่ต้องเกรงใจ รัฐบาลควรเลิก นโยบายที่เป็นมาตรการกึ่งการคลังผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจโดยเฉพาะธกสออมสินและบสย ได้แล้ว ถ้าหากยอดยังสูงในระดับหนึ่งล้านล้านบาทอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ผมเรียนเลยนะครับว่า นอกจากที่เราทำงบประมาณรายจ่ายซึ่งเราก็เห็นแล้วว่ามันเป็นปัญหา เรายังมีรายการที่เป็นรายการนอกงบประมาณที่เป็นปัญหาซึ่ง เมื่อรวมสองกระแสนี้เข้ามาด้วยกัน วิกฤตการเงินการคลัง เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยาก